ชีวิตติดขัดทำอะไรก็ไม่ขึ้นให้ลองขอขมาลาโทษ3สิ่งต่อไปนี้รับรองเห็นผลเร็วแน่นอนครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง3สิ่งนะครับ3อย่างดังต่อไปนี้ที่ขอขมาแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าใครหลายๆคนเนี่ยเคยเป็นไหมนะครับที่ทำอะไรเนี่ยก็ติดติดขัดขัดการงานเนี่ยเราตั้งใจเต็มร้อยเลยนะทำเต็มร้อยเต็มที่เราว่าทำดีกว่าคนอื่นแล้วเนี่ยแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันกลับสู้คนอื่นไม่ได้เลยนะครับหรือว่าเรามาก่อนเขาทำก่อนทำเหนือกว่าแต่เขาไปได้ไกลกว่าเราทำอะไรก็มีแต่อุปสรรคปัญหาการเงินติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ย ให้ขอขมา3อย่างต่อไปนี้รับรองดีขึ้นแน่นอนนะครับข้อที่1นะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องขอขมาก่อนเนี่ยก็คือพ่อแม่ของคุณนะครับถ้าใครยังมีพ่อมีแม่อยู่เนี่ยก็ให้ไปขอขมาลาโทษต่อท่านซะนะครับจริงๆเนี่ยการขอขมาต่อพ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ว่าเราจะ มีชีวิตที่ติดขัดหรือไม่มีเนี่ยก็ควรทำทั้งนั้นนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยอาจจะผิดพลาดกับพ่อแม่หรือคนที่เลี้ยงเรามานะครับบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ก็ขอขมาต่อคนที่เลี้ยงเรามาเช่นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหรือว่าลูกพี่ลูกน้องหรือพี่หรือใครก็แล้วแต่ที่เลี้ยงเรามานะครับให้ไปขอขมาเขาซะ เพราะว่าคนที่เลี้ยงเรามาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับเรานะครับซึ่งอันเนี้ยพูดกันตรงๆว่าเราอาจจะรู้สึกอายเราอาจจะรู้สึกเขินนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราอยู่ด้วยกันมานานแสนนานเนี่ยก็อาจจะ มีความรู้สึกแบบนี้นะครับว่าอุ๊ยรู้สึกอายจังรู้สึกเขินนะครับรู้สึกไม่กล้านะครับก็ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะครับหรือบางทีเนี่ยรอ ท่านอยู่คนเดียวเราค่อยไปขอขมาก็ได้นะครับวิธีการขอขมาเนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆแล้วแต่บุคคลนะครับเรื่องคาถาเนี่ยไม่ต้องฟิกนะครับเพราะหลายคนเนี่ยไม่ชอบท่องยาวๆก็พูดสั้นๆว่าขอขมาบางคน ชอบท่องยาวๆก็แล้วแต่นะครับแต่ขอให้ในขณะที่ขอขมาเนี่ยตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าการท่องคาถายาวๆแต่ขาดความตั้งใจไม่มีประโยชน์ไม่ได้ผล นะครับแต่ถ้าคุณท่องคาถาสั้นๆแล้วจิตคุณมันรวมตัวหรือมันรู้สึกผิดสำนึกผิดจริงๆก็โอเคนะครับดังนั้นเนี่ยคนแรกที่ต้องขอขมาเนี่ยก็คือพ่อแม่และคนที่เลี้ยงดูคุณมานะครับบางวันเนี่ยเราอาจจะผิดต่อท่านด้วยกายกรรมก็คือการกระทำทางกายนะครับบางทีเราอาจจะผิดต่อท่านด้วยวาจานะครับบางอย่างเนี่ยเราพูดปกตินะแต่ว่าท่านอาจจะรู้สึกไม่ดีนะครับก็ขอขมานะครับบางครั้งเรารู้สึกผิดที่ใจนะครับก็คือคิดไม่ดีต่อท่านนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ลองไปขอขมาต่อพ่อแม่ดูนะครับ อย่างที่สองที่คุณต้องขอขมาเนี่ยก็คือคุณครูบาอาจารย์นะครับซึ่งคุณครูบาอาจารย์เนี่ยก็เป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทแล้วก็สอนวิชาให้กับเรามานะครับการขอขมาต่อครูบาอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นครูที่สอนเราในตอนเด็กหรือครูที่สอนเราในตอนโตก็ตามนะครับหรือแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าจนรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคยล่วงเกินไป นะครับก็ ให้เราไปลองขอขมาดูนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยตอนเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยมันคึกคะนองชอบไปล่วงเกินครูบาอาจารย์แซวอาจารย์คนนั้นคนโน้นคนนี้นะครับเชื่อเถอะครับว่าการที่เรากลับไปขอขมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยนะครับเพราะว่าเขามีวันครูไว้เพื่อให้เราเนี่ยไปขอขมาต่อคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเรามานะครับดังนั้นเนี่ยก็ลองไปขอขมาต่อครูบาอาจารย์ที่สอนเรามานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเคยไปล่วงเกินหรือไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะด้วยทางกายทางวาจาหรือทางใจนะครับก็ให้ขอขมาซะด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มีพลังงานที่มนุษย์ธรรมดาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยสามารถดลบันดาลชีวิตมนุษย์ให้เจอกับ ปัจจัยภายนอกที่คนบางคนเนี่ยอาจจะรับมือไม่ไหวได้นะครับอย่างที่คนสมัยก่อนเขาพูดกันเนี่ยว่าถ้าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมีอันเป็นไปนั่นก็คือดลบันดาลให้คุณไปเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆเหตุการณ์แย่ๆอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็อย่าลบหลู่นะครับก็ ไปขอขมาซะนะครับสุดท้ายครับสิ่งที่3ที่คุณต้อง ขอขมาลาโทษเนี่ยก็คือผู้มีพระคุณของคุณครับผู้มีพระคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คนที่ช่วยชีวิตคุณหรือว่าคนที่ช่วยให้คุณเนี่ย เติบโตหรือว่าคนที่ช่วยให้คุณเนี่ย รอดพ้นจากเหตุการณ์ที่ไม่ดีอะไรบางอย่างนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะ เคยไปล่วงเกินเขานะครับก็ให้ไปขอขมาต่อเขาซะผู้มีพระคุณเนี่ยบางครั้งผู้มีพระคุณเราเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ อาจจะเป็นพี่ที่อายุห่างกันไม่เท่าไหร่หรือบางทีอาจจะเป็นรุ่นน้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่าเรานะครับก็ หากเราเคยล่วงเกินเขาเนี่ยเราก็ไปขอขมานะครับถ้าเป็นรุ่นน้องอาจจะไม่ต้องยกมือไหว้แต่ขอให้เราเนี่ยใจเราเนี่ยรู้สึกเหมือนสำนึกผิดแล้วนะครับ ขอขมาอย่างตั้งใจนะครับไม่ใช่ว่าพูดไปอย่างนั้นนะครับพูดไปอย่างนั้นไม่มีประโยชน์อันนี้พูดกันตรงไปตรงมาเลยแต่ถ้าเราตั้งใจเราสำนึกผิดเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะได้ผลและมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมแนะนำก็คือให้คุณขอขมาแบบ ตั้งใจความตั้งใจเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับบางคนเนี่ย พูดแค่ไม่กี่คำได้ผลเพราะเขาตั้งใจแล้วเขาแน่วแน่เขา จริงจังนะครับในขณะที่บางคนเนี่ย ท่องเป็นหน้ากระดาษก็ไม่ได้ผลเพราะอะไรเพราะเขาไม่ตั้งใจไม่แน่วแน่ไม่จริงจังไม่ได้รู้สึกสำนึกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ เวลาจะขอขมาใครเนี่ยอย่างแรกคือใจต้องมาก่อนนะครับคำพูดเนี่ย เป็นเรื่องรองนะครับก็ลองไปทำดูนะครับเพราะว่าคนสมัยนี้เนี่ยอาจจะขอขมาต่อ เจ้ากรรมนายเวรเพียงอย่างเดียวทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยผู้มีพระคุณเนี่ยเป็น ผู้ที่คุณควรขอขมามากซะยิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรอีกนะครับเพราะว่าเขา สร้างบุญคุณให้คุณเยอะมากๆนะครับถ้าเรา ไม่ลองทำเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับก็เอาไปลองปรับใช้ปรับ ในชีวิตประจำวันของเราดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยล้วนเคยมีความผิดพลาดทุกคนเนี่ยเคยมีแผลกันทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ